Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้น คนสวยคนน่ารัก เสียงเริ่มกลับมาแล้วค่ะ เริ่มสดใส เริ่มกลับมาดีแล้ว แต่ ก็ยังต้องกักตัวต่อไปจนถึงวันที่ สิบเก้า นั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค วันนี้วันพระวันวิสาขบูชา ใครไปทำบุญกันบ้าง ไหนมาคอมเมนต์ ให้ข้าวปุ้นได้อนุโมทนาสาธุกับความดี และก็บุญที่เพื่อนๆได้ทำหน่อยละกันนะคะข้าวปุ้นคงไปไหนไม่ได้นะคะ คงต้องอยู่กักตัวแบบนี้ก็ได้แค่สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆ โอเค มากับคลิปสั้นๆ น่ารักน่ารักน่ารักของเมโมนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้นะ ในวันพระแบบนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่อยากจะชวนคุณไปเวียนเทียน <laughs> เนาะมีใครอยากจะชวนคุณไปเวียนเทียนไหมในวันนี้เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงสาธุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงคะ โอ้เขาเป็นหนึ่งถ้วยแน่นอน เขาเต็มไปด้วยความรัก เขาอาจจะเป็นชาวท่าน้ำก็ได้นะคะ เขาอาจจะเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ความใจดี คนคนนี้เป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนใจดี เป็นคนอบอุ่น เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ เป็นคนน่ารัก เจ้าจิ้งจกก็เห็นด้วยนะ แล้วเขาเป็นใครอีก ว้าว ถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาจะเป็นผู้ชายที่เคยแบบเจ้าชู้มาก่อนนะ เขาเคยเจ้าชู้ เคยเป็นคนแบบว่ากระริมกระเหรี่ย แต่เขาจะยอมสยบให้แก่คุณคนเดียว เพราะเขาไม่เคยสยบให้ใครเลยนะ เพราะเขาเจ้าชู้ เอ่อ มีเสน่ห์มากๆคนคนนี้นะ แต่เขาจะยอมคุณนะคะ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาจะเป็นผู้หญิงที่มีความเก่งเทียบเท่าผู้ชายหรือเก่งเหนือชายเลยแหละ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะเขาสามารถเอาคุณผู้ชายอยู่แน่นอนค่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยน่ารัก มีเสน่ห์และจิตใจอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ และเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีสูงมากๆ ผู้หญิงคนนี้นะ เขาเป็นใครอีก Energy ดี ว้าว เขาอาจจะเป็นคนที่คุณและเขาอาจจะมีประเด็นมีปัญหากัน อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน อาจจะเคยไฟกันมาก่อน อาจจะเคยมีปัญหามีประเด็นพูดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็พูดย้ำพูดอีกทำไม นั่นแหละอาจจะเคยทะเลาะกันนะคะ อาจจะเคยมีประเด็น เคยมีปากมีเสียง แล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะตัดจบกันไปแล้วก็ได้นะ เพื่อนๆนะ หรือเป็นคนคนหนึ่งที่เขาทำงานเก่ง มีความสามารถมากมาย แล้วก็ทำงานกับคนหมู่มากนะ คนคนนี้นะคะ อ่ะ ใบสุดท้าย ว้าว หรือไม่เขาอาจจะเป็น soulmate twin flame ของคุณก็ได้ค่ะสี่ไม้เท้าคนคนนี้นะ มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นเนื้อคู่ของเขา คุณกับเขามีความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณได้นะคะ ด้วยความที่นี่ มันมีความ infinity นะ อืม อาจจะมีความลึกลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ อาจจะมีการเชื่อมถึงกันทางความรู้สึก คุณรู้สึกแบบไหน เขาอาจจะสัมผัสถึงความรู้สึกของคุณได้ คุณอาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากมาย แต่คุณสามารถสื่อสารกันได้ด้วยจิตวิญญาณและความรู้สึกที่เชื่อมถึงกันนั่นเองค่ะ ว้าว โอเค แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงานประมาณนี้แล้วกันนะคะ อาจจะเป็น soulmate twin flame ของคุณนั่นแหละที่กำลังคิดถึงคุณอยู่อยากจะชวนคุณไปทำบุญในวันวิสาขบูชาแบบนี้นะคะ บ๊ายบาย